สวัสดีครับ เนื้อหา Eigenvalue กับ Eigenvector ในคลิปนี้เนี่ยนะเราจะแปลง A ให้กลายเป็นแมทริกซ์เฉียงนะ เดิมนะเราสามารถหาว่า P inverse คูณ A คูณ P นะเป็น diagonal matrix D สมาชิกแนวทแยงก็มาจาก Eigenvalue นะในคลิปก่อนหน้านี้ ในคลิปนี้เนี่ยจะเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็คือ เลือกแมทริกซ์ P ชนิดที่ P inverse กับ P transpose เป็นแมทริกซ์ตัวเดียวกัน นะเลือกให้เหมาะสมก็จะได้ว่า P transpose กับ P inverse เป็นตัวเดียวกันได้ Eigenvector นะอาจจะตั้งฉากกันนะหรือไม่ก็ได้นะตั้งฉากกันก็หมายถึง eigenvector dot กันเป็นศูนย์นะจริงหรือไม่ ตัวอย่างแรก A คือแมทริกซ์เจ็ด สองลบสี่ หนึ่งคำนวณแล้ว eigenvalue สาม กับ ห้า สาม ได้ eigenvector เป็น หนึ่ง กับลบสอง ห้า ได้ eigenvector เป็น หนึ่งลบหนึ่ง เวกเตอร์สองตัวนี้ dot กันเป็น สาม ก็แปลว่า eigenvector สองตัวนี้ไม่ตั้งฉากกัน ตอนนี้ A นะสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง มี eigenvalue สองตัวคือ หนึ่ง กับ สาม หนึ่ง ได้ eigenvector คือ หนึ่งลบหนึ่ง สาม ได้ eigenvector เป็น หนึ่ง หนึ่ง เวกเตอร์สองตัวนี้ dot กันเป็น ศูนย์ ก็แปลว่า eigenvector สองตัวนี้ตั้งฉากกัน นะเพราะฉะนั้น eigenvector นั้นนะอาจจะตั้งฉากกันหรือไม่ตั้งฉากกันก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราดูเงื่อนไขที่นะทำให้มันตั้งฉากกัน อันนี้ก็ตัวอย่างการคำนวณนะแนะนำเครื่องคิดเลขเหมือนเดิมนะ Maxima Mathematica MATLAB WolframAlpha นะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ Matrix เจ็ด สองลบสี่ หนึ่งนะหา eigenvalue ได้นะสามภาวะลากซ้ำหนึ่ง ห้าภาวะลากซ้ำหนึ่งเนี่ย สามได้ eigenvector คือ หนึ่งลบสอง ห้าได้ eigenvector เป็น หนึ่งลบหนึ่งเนี่ย dot กันแล้วไม่เป็นศูนย์เนี่ย ถ้าคำสั่ง unit eigenvector มันก็เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์หน่วยเฉยๆ A คือ สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะ eigenvector dot กันเป็นศูนย์ก็แปลว่า eigenvector ตั้งฉากกัน ในหน้านี้ก็แนะนำเครื่องคิดเลขนะ มีข้อสงสัยก็ไปตรวจสอบคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขได้ แมทริกซ์สาม by สามนะมาดูเงื่อนไขว่า eigenvector ตั้งฉากกันไหมนะหรือ dot กันเป็นศูนย์ไหมแมทริกซ์ A นะศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ สามเนี่ยมี eigenvector อยู่ สอง ค่าคือ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง ภาวะลากซ้ำเป็น สอง ได้ eigenvector สอง ตัว สอง ได้ eigenvector หนึ่ง ตัวคือลบหนึ่ง หนึ่ง สอง เรามาตรวจสอบกันทีละคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ กับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะ dot กันเป็นศูนย์แปลว่าตั้งฉากกัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง dot กันแล้วได้ หนึ่ง ไม่ตั้งฉากละอีกคู่หนึ่งนะ ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งลบหนึ่งหนึ่งสอง dot กันแล้วมีค่าเป็นสามคู่นี้ไม่ตั้งฉากกัน นะก็แปลว่า มีสามตัวนะแต่ว่าบางคู่ตั้งฉากบางคู่ไม่ตั้งฉาก เดี๋ยวเราจะดูเงื่อนไขที่ทำให้ทุกคู่มันตั้งฉากกัน A เป็นแมทริกซ์สมมาตร สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง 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 สอง Eigenvector นะมีสามตัว Eigenvalue สี่ ได้ Eigenvector หนึ่งตัวคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง Eigenvalue หนึ่งภาวะรากซ้ำสองได้ Eigenvector สองตัว ตรวจสอบนะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ dot กันเป็นศูนย์ตั้งฉากกันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง dot กันเป็นศูนย์ตั้งฉากกันแต่สองตัวนี้นะมาจาก eigenvalue เป็นหนึ่ง dot กันแล้วไม่เป็นศูนย์แปลว่าไม่ตั้งฉากกัน บางคู่ตั้งฉากบางคู่ไม่ตั้งฉากนะแต่เนื้อหาในทฤษฎีบทก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพิสูจน์แล้วว่าเนี่ย eigenvector ที่มาจาก eigenvalue ค่าต่างกันต้องตั้งฉากกันก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับตัวนี้ตั้งฉากกันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับตัวนี้ต้องตั้งฉากอ้างผลของทฤษฎีซึ่งเคยพิสูจน์ไว้แล้วนะ นะทฤษฎีนั้นก็บอกว่าถ้า A เป็นแมทริกซ์สมมาตร eigenvector ที่ได้จาก eigenvalue ต่างกันจะตั้งฉากกัน A ตัวนี้ไม่สมมาตรนะเพราะฉะนั้นมี eigenvector สองตัวจะตั้งฉากกันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนะเงื่อนไขขณะนั้น แต่ A ตัวนี้เป็นแมทริกซ์สมมาตรหนึ่งกับสามเป็น eigenvalue ที่ค่าต่างกัน มั่นใจได้เลยเวกเตอร์สองตัวนี้ตั้งฉากกัน การแปลง A ให้เป็นแมทริกซ์เฉียงก็คือหา non-singular matrix P มาคูณนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกให้นะ P inverse เท่ากับ P transpose ทำงานลักษณะนี้เนี่ยนะเขาเรียก orthogonalizable นะคือสามารถแปลงเป็นแมทริกซ์เฉียงเชิงตั้งฉากได้คำว่าเชิงตั้งฉากก็คือตัว P ที่มาคูณนั่นน่ะ P inverse เท่ากับ P transpose ก่อนหน้านี้เนี่ย diagonalize เฉยๆนะ ตอนนี้ orthogonalize เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นลักษณะ orthogonalize ก็หมายถึง P ที่มาคูณนั้นมีลักษณะพิเศษคือ P inverse กับ P transpose ตัวเดียวกัน ในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีสร้างตัว P transpose นะเออตัว P ที่ทำให้ P transpose เท่ากับ P inverse A เป็นแมทริกซ์สมมาตร eigenvector ที่ได้จาก eigenvalue ต่างกันจะตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเราเลือก P ได้นะโดยทำ eigenvector นั้นนะให้เป็น unit eigenvector เลยนะมันก็จะเป็นทั้งเวกเตอร์หน่วยแล้วก็เวกเตอร์ตั้งฉากกันด้วย A คือ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง eigenvector สองตัวนี้ตั้งฉากกันแน่นอน เพราะว่ามันมาจาก eigenvalue หนึ่ง สาม ซึ่งต่างกัน พอเราพบว่าสองตัวนี้ตั้งฉากกันแน่นอน การเลือก P ก็ก่อนหน้านี้เราเอาเวกเตอร์สองตัวนี้ไปสร้างตัว P เลยนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยอยากได้เป็นนะ orthogonalize นั่นนะแนะนำให้เอาเวกเตอร์ตัวนี้นะไปทำเป็นเวกเตอร์หน่วยหนึ่งลบหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน root สองลบหนึ่งส่วน root สอง หนึ่ง หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน root สอง หนึ่งส่วน root สอง เป็นเวกเตอร์หน่วย มั่นใจได้เลยเวกเตอร์ตัวเนี้ยแมทริกซ์ตัวเนี้ยนะ P inverse กับ P transpose ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น P inverse คูณ A คูณ P ก็เป็น diagonal หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม มาจากไหน มาจาก eigenvalue ที่สอดคล้องกับคอลัมน์เวกเตอร์ของ P อันนี้คือวิธีเลือกแมทริกซ์เนี่ย P ที่ทำให้ P transpose เอ พี เป็น diagonal ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขเห็นไหมมีเวกเตอร์หนึ่งลบหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยทำเป็น diagonalize เนี่ยเลือกตัว P ยังไง ใช้คำสั่ง orthogonalize Matrix สาม by สามเนี่ยเป็นแมทริกซ์สมมาตรตอนนี้นะ A เป็นแมทริกซ์สมมาตร มั่นใจได้เลยนะมี eigenvalue สาม ค่าต่างกัน eigenvector ที่สอดคล้องกับ สาม ค่านี้เนี่ยตั้งฉากกันแน่นอน การเลือกแมทริกซ์ P เนี่ยตัวแรกทำเป็นเวกเตอร์หน่วยก็หารด้วยขนาดของมันคือ root สองตัวที่ สอง ขนาดของมันคือ root สามหารด้วยขนาดของมัน ถัดไปนะขนาดของมันคือ root หกก็หารด้วยขนาด P นะทุกคอลัมน์เป็นเวกเตอร์หน่วยนะทุกคอลัมน์ตั้งฉากซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้น P inverse กับ P transpose จะเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นการแปลง A, A เป็นแมทริกซ์เฉียงก็ P transpose เอ พี เป็นแมทริกซ์เฉียงแน่นอน แนวทะแยงมุมนะก็มาจากลบหนึ่งนี่หลักที่ หนึ่ง มาจาก lambda เป็นลบหนึ่งหลักที่ สอง มาจาก eigenvalue ลบสี่หลักที่ สาม มาจาก eigenvalue เป็น ห้า เห็นไหมแนวทะแยงมุมจะสอดคล้องกัน กรณีที่เราตรวจสอบพบว่า eigenvector ไม่ตั้งฉากกัน เราสามารถสร้างให้เกิดคอลัมน์เวกเตอร์สามตัวนะตั้งฉากกันและขนาดเป็น หนึ่ง หน่วยด้วยนะ โดยใช้ขั้นตอนการทำงานของ Gram-Schmidt นะงั้นถ้าพบ eigenvector ไม่ตั้งฉากกัน ให้ใช้สูตร Gram-Schmidt A ขณะนี้เนี่ยแมทริกซ์สมมาตร eigenvalue สี่ ได้เวกเตอร์ หนึ่ง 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 eigenvalue หนึ่ง ภาวะรากซ้ำสองได้ eigenvector สองตัวนะแต่ สอง ตัวนี้ยังไม่ตั้งฉากกันเพราะการเลือกตัว P นะเดี๋ยวเราจะใช้นะสูตรของ Gram-Schmidt มาช่วยในการเลือกขณะนี้นะเราได้แค่ว่ามาจากเลขสี่เนี่ยมันตั้งฉากกับ สอง ตัวนี้แน่นอนนะเดี๋ยวเราก็ทำให้ตัวนี้เป็นเวกเตอร์ หนึ่ง หน่วยซะแล้วก็เอา สอง ตัวนี้ไปสร้างต่อเพิ่มเติมให้เป็นเวกเตอร์ หนึ่ง หน่วยและตั้งฉากซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ตรวจสอบโดยเครื่องคิดเลข Maxima เนี่ยมันก็คงได้แค่เนี่ย eigenvalue เนี่ยสี่ภาวะรากซ้ำหนึ่ง eigenvalue หนึ่งภาวะรากซ้ำสองแล้วก็มีนะเวกเตอร์ สาม ตัว เดี๋ยวเราจะไปสร้างโดยขั้นตอนวิธีของ Gram-Schmidt นะให้ได้เวกเตอร์ สาม ตัวตั้งฉากซึ่งกันและกันนะแล้วเอาไปสร้างแมทริกซ์ P ต่อ ให้ A เป็นแมทริกซ์สมมาตร การหา P ที่ทำให้ P transpose กับ P inverse เท่ากัน เพื่อจะแปลง A ให้กลายเป็นแมทริกซ์เฉียงนะการทำงานลักษณะนี้เนี่ยเรียกว่า orthogonalization เนี่ยแปลง A ให้เป็นแมทริกซ์เฉียงเชิงตั้งฉากนะคำว่าแมทริกซ์เฉียงเชิงตั้งฉากก็หมายถึงเลือก P ที่มีคุณสมบัติว่า P transpose เท่ากับ P inverse แมทริกซ์ A สมมาตรนะ lambda เป็น สี่ ได้ eigenvector หนึ่ง ตัว Lambda เป็นหนึ่งเนี่ยค่า เจาะจง eigenvalue เป็นหนึ่งภาวะรากซ้ำสองได้ eigenvector สองตัวเนี่ย จะเอาสองตัวเนี้ยนะไปสร้างต่อโดยใช้ขั้นตอนวิธีของ Gram-Schmidt x หนึ่งคือลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ x สองคือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งมีสองตัวแล้วนะ เวกเตอร์สองตัวอิสระเชิงเส้นต่อกันขั้นตอนวิธีของ Gram-Schmidt จะได้เวกเตอร์ ยู หนึ่ง ยู สอง เนี่ย อิสระเชิงเส้นต่อกันตั้งฉากกันและเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย อ่ะมาดูวิธีสร้างกันขั้นที่หนึ่งก็ให้ วี หนึ่ง เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ให้ วี สอง เป็น เอ็กซ์ สอง ลบทิ้งด้วยภาพฉายของ เอ็กซ์ สอง บน วี หนึ่ง สูตรนี้มาจากคลิปก่อนหน้านี้นะ เสร็จแล้วก็นะได้ วี หนึ่ง ได้ วี สอง นะเปลี่ยน วี หนึ่ง วี สอง เป็นเวกเตอร์หน่วยเรียกว่า ยู หนึ่ง ยู สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง อิสระเชิงเส้น วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง ได้ละ วี หนึ่ง วี สอง เท่ากับ เอ็กซ์ สอง ลบทิ้งด้วยนะภาพฉายของ เอ็กซ์ สอง บน วี หนึ่ง ได้ วี สอง ละ เปลี่ยน วี หนึ่ง วี สอง เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเรียกว่า ยู หนึ่ง ยู สอง เพราะฉะนั้น ยู หนึ่ง กับ ยู สอง เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตั้งฉากซึ่งกันและกันนะแล้วก็สองตัวนี้ตั้งฉากกับเวกเตอร์ตัวแรกด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะ เพราะขั้นตอนการสร้างเนี่ยกำหนดให้ A เป็นแมทริกซ์สมมาตร หา eigenvalue ให้ครบหนึ่งภาวะรากซ้ำสอง สี่ภาวะรากซ้ำหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอาไว้เฉยๆเปลี่ยนมาเป็นเวกเตอร์หน่วยหลักแรกของ P ก็หนึ่งส่วนรูทสามแต่สองตัวนี้นำไปสร้างเพิ่มเติมโดยขั้นตอนวิธีของ Gram-Schmidt และให้ พี สอง เป็น ยู หนึ่ง พี สาม เป็น ยู สอง ได้แมทริกซ์ P ละนะหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม P transpose นะกับ P inverse จะเท่ากันนะแล้วก็ P transpose เอ พี ก็คือแมทริกซ์เฉียงแนวทะแยงมุมก็เป็น นะ eigenvalue นะ หลักที่หนึ่งมาจาก eigenvalue สี่ สองหลัก หลักที่สองหลักที่สามมาจาก eigenvalue หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็คือการสร้างแมทริกซ์ P ซึ่งมีลักษณะพิเศษก็คือ P transpose เท่ากับ P inverse นะแล้วก็มีข้อสงสัยแล้วก็มาตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขเนี่ยมาช่วยคำนวณ ให้เวกเตอร์สามตัวใช้คำสั่ง orthogonalize เสร็จแล้วมันก็ให้ eigenvector ให้เวกเตอร์สามตัวซึ่งเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย อิสระเชิงเส้นและตั้งฉากกันสำหรับคลิปนี้ก็นะเอาเนื้อหาเท่านี้นะในคลิปต่อๆไปก็จะเป็นประยุกต์ค่า eigenvalue eigenvector ละนะ ติดตามคลิปต่อไปได้สวัสดีครับ